สวัสดีครับ มาต่อกันนำคลิปครับ คลิปนี้จะลองไฟจาก ตัว แผ่นชาร์จนี่ครับ พอไฟมันจะ ถูกตามขั้วก็ อันนี้ผมคิดว่าเป็นบวกครับ ส่วนดำก็เป็นลบครับ เดี๋ยวจะลองต่อไฟดู ก็ ถูกต้องตามขั้วครับ เฮ้ย ตัวนี้เป็นเครื่องของ อินโดครับ Made in Indonesia ก็จะมี แผ่นชาร์จมาเซตซับครับ เดี๋ยวจะลองกับสปอตไลท์ครับ ก็ถือว่าแจ๋วครับ มีแผ่นชาร์จมาแล้ว สามารถ ต่อเข้ากับไฟ สปอตไลท์ Led ไฟ Led ทั่วไปได้เลยครับ สะดวกครับ <laughs> แจ๋วเลย แจ๋วแจ๋ว เพราะว่า ผมก็ซื้อแผ่นชาร์จมาเตรียมไว้เหมือนกันครับ ตอนนี้ระบบไฟรถยังบ่มีครับ อาจจะเปลี่ยนใจของตัวนี้ครับ ลองพอ ไหนๆก็ซื้อมาแล้วครับ ก็จะใจเป็นตัวนี้แทนครับ วิธีต่อก็ ไปดูของเพื่อนใน TikTok มาแล้วครับ เป็น วิธีการต่อแบบง่ายๆครับ ใจแผ่นชาร์จนี่แหละ อันนี้ก็เก็บไว้ครับ เพราะว่าเป็นของติดรถมา ก็ใจตัวนี้ไปแทนครับ สะดวกดี ครับผมมาต่อครับ เมื่อกี้เมมเต็ม ระบบไฟ หลักๆเลยก็คือ ผมจะใช้เป็น Led ครับ ไฟ Led ส่วนใหญ่ ถึงสปอตไลท์ครับ จะติดสองข้างครับ เป็นไฟสองหน้า ตรงนี้หนึ่งดวง ตรงนี้หนึ่งดวง แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวครับ แล้วก็มีไฟใต้เป็น Led เหมือนกัน เพราะว่ามันกินกระแสน้อยครับ Led แต่มันสว่าง มันแจ้งดีครับ ก็ ผมก็บ่เคยหันระบบไฟของ หัวรถไถสมัยใหม่ครับ อันนี้ก็เพิ่ง เคยแกะครับ ของ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็น แอล ครับ ก็บ่ได้มีอย่างแตกต่างกันเลยครับ อันนี้มันจะมีสี่สายเพราะว่ามันจะใช้ ชาร์จแบตแถมเนาะ เพราะว่ามันเป็นของรถเครื่องครับ แต่ของ รถไถมันบ่ได้มีแบต มันก็บ่มี สายสำหรับชาร์จครับ มันก็จะมีตัวควบคุมไฟ ซึ่งตัวนี้มันบ่มีเนาะ มันมีแค่เข้าบวกลบ ก็ออกเป็นบวกลบครับ มันแปลงกระแสไฟจาก เอ ซี เป็น ดี ซี ครับ อันนี้หลายๆคนน่าจะรู้แล้วครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นตัวนี้แทนครับ แล้วก็ต่อแบบคล้ายๆกันเลยครับ จัด วันนี้อาจจะ แล้วบตันครับ อาจจะต้องรอต่อไป ส่วนโคมไฟหน้านี่ เดี๋ยวหลอดตรงในอาจจะใช้เป็นหลอด Led ครับ เชื่อม เชื่อมขามันเอา ใส่สายไฟสองเส้น แล้วก็เปลี่ยนจากหลอด หลอดไส้เป็นหลอด Led ครับ เพราะว่ามันจะกินกระแสไฟน้อยกว่า ก็เข้าท่าดีเหมือนกันครับ หัวรถไถสมัยใหม่ ใช้แผ่นชาร์จเนาะ ง่ายต่อการต่อระบบไฟครับ สำหรับคนที่บ่ได้ เตรียมของเตรียมอุปกรณ์อย่างไว้ก็ ลื้อได้เลยครับเนี่ย ลื้อได้เลยเนี่ย ง่ายๆครับ ก็เหลือแค่สายไฟสองเส้นครับ นี่ ใครจะใช้เป็น รถอีแตนก็เปลี่ยนจากระบบไฟระบบเก่าก็เป็นระบบ Led ได้ครับ มันสวยงามครับ แล้วก็ประหยัดไฟตัว ใจทนตัวครับ ใจแสงสว่างดี จริงๆผมจะถอดโคมไฟหน้าไว้แล้วครับ แต่หัวน็อตมันหลุดไปแล้ว นี่ หมดครับ หมดกัน จริงๆมันหลุดทั้งสองฝั่งเลยครับ ฝั่งนี้ก็หลุด ฝั่งนี้ก็หลุด แต่ฝั่งนี้แกะได้ครับ ดีที่ว่ามันแกะได้ ก็เลยแกะสายไฟได้ แต่ฝั่งนี้น่าจะปล่อยไว้แล้วครับ เดี๋ยวมันโดนแดดโดนอย่างมันจะซีด เสียดายครับ วันข้างหน้ามันก็จะเป็นรุ่น Limited Edition ครับ ว่ามันเป็นรุ่น Made in Indonesia แต่อะไรบางส่วนเป็นของของไทยครับ Made in Thailand อย่างเช่นพัดลมนั่นน่ะ เป็น Made in Thailand ครับ น่าจะหลายส่วนอยู่ที่ผลิตในประเทศไทย แต่เอาไปประกอบที่อินโดครับ แล้วก็นำเข้ามาขายคนไทย <laughs> เออให้มันได้อย่างนี้สิจะใส่ไว้ประมาณนี้ครับ นี่ เข้าท่าก็ ประมาณนี้ครับ จริงผมสั่งมาสี่ตัวนะ แต่ลองหาตำแหน่งติดก่อนครับ ความหน้าลงครับ มันจะได้ประซองตาคนอื่น นี่ครับ แค่ซองหนตางครับ ประมาณนี้ ใช้ได้ใช้ได้ ยิ่งเร่งแห้งมันก็จะสว่างมันจะแจ้งขึ้นครับ เพราะว่ามันเป็นระบบไฟจากแผ่นชาร์จครับ มันไม่ได้เป็นไฟจากแบต ตัวแผ่นชาร์จก็จะเป็นตัวควบคุมไฟไว้ ใส่นี่บอก เนาะ <laughs> ใส่นี่น่าจะ work กว่าเนาะ มันไม่ได้ส่องตาคนอื่นครับ มันส่องแค่ถนน เนาะ work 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 เชื่อมขาติดครับ แม่จำเลย <laughs> เข้าท่าครับ นี่ ประมาณนี้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนไฟสปอตไลท์นี่เดี๋ยวจะใส่ตั้งหลังสักดวงหนึ่งครับ เพื่อไว้ถอยครับ นี่ ผมไม่ได้ใส่แงนนะ ผมใส่ให้มันส่องต่างครับ แล้วก็ตรงบนจะเป็นไฟเลี้ยวครับ นี่ทำไปทีละอย่างครับ ค่อยๆทำไป เก็บระบบไฟเสร็จก็น่าจะมีใส่หลังโค้งหลังคาครับจริงๆ <laughs> มีโคมไฟอยู่ แต่แกะออกครับ มันก็เลยดูโล่งๆไปครับ เก็บหลังคาเสร็จก็จะเพื่อทำสีครับ ทำสีเล็กๆน้อยๆครับ ไม่ได้ทำทั้งหมด ค่อยๆเก็บไปครับ ครับคนเดียวใจคนเดียว เดี๋ยวคอยติดตามต่อไปครับว่าหน้าตามันจะเปลี่ยนไปจะได้พ่อง แต่ตอนนี้ก็ ระบบไฟผมมีปัญหาเลย ต่อแบบง่ายๆครับ เพราะว่ามีตัวอย่างจากโรงงานมาแล้ว สบายๆเลยครับ เสียดายแกะเอาโคมไฟออกไว้บ่ได้ครับ ถ้าแกะออกได้นี่จะเป็นอย่างที่ดีขนาดเลยครับ เพราะว่ามันจะได้บ่ซีดบ่เก่าเนาะ นี่หัวน็อตมันรูดครับ ผม เซ็งเลย ใจ ประแจแหวนก็หมุนบ่ออก ใจเป็น ตัวนี้ก็ รูดครับ เกี่ยวเหลี่ยมตรงไหนรูดหมดเลย เขาขันมาแน่นเกินครับ จบเลย แต่ก็ ต่อระบบไฟง่ายๆครับ แล้วก็จะเดินไฟ ต่อรีเลย์ไฟเลี้ยว ไฟ ผ้าหมัก ทดลองไฟครับ ก็ไว้ติดตามกันในคลิปต่อไปครับผม ตอนนี้รอไฟใต้อยู่ ส่งมาจากเมืองจีนครับ สั่งใน Lazada ไป แฮมมากี่วันน่าจะมาถึงครับ เดี๋ยวจะรีวิวในคลิปต่อๆไปครับผม ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ